คนไม่มีความสุจริต คนไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยครับสัปดาห์นี้ครับน้องมุนินนัทติดภารกิจครับผมก็เลยส่งผมแม็กกี้ครับมาดูแลคุณผู้ชมแทนครับวันนี้ครับแม็กกี้จะพาคุณผู้ชมตามเทศบาลเมืองแสนสุขครับในการลงพื้นที่ตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหารครับซึ่งวันนี้ครับเรามาที่ร้านค้าร้านอาหารที่อยู่หน้าบริเวณมหาวิทยาลัยบูรพาครับวันนี้ครับขั้นตอนในการตรวจสอบจะเป็นอย่างไรและมีร้านไหนบ้างที่เราจะไปตรวจสอบกันตามแม็กกี้มาชมพร้อมๆกันเลยครับ
เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน
ครับคุณผู้ชมครับเราจะต้องมาพูดคุยนะครับกับผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการตรวจสอบหาสารปนเปื้อนนะครับในวันนี้ที่เขาจะมีการตรวจสอบร้านค้าร้านอาหารต่างๆบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยบูรพาครับซึ่งตอนนี้เขายืนอยู่ข้างๆของแม็กกี้แล้วครับเขาเป็นนักวิชาการนะครับด้านสุขาภิบาลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าครับผม
ค่ะชื่อธันวาหอมจันทร์นะคะ เป็นนักวิชาการสุขาภิบาลอยู่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ
ครับผมแน่นอนครับในการลงพื้นที่นะครับในการตรวจสอบนะครับหาสารปนเปื้อนในวันนี้อยากจะทราบว่าจุดประสงค์หลักๆเลยนะครับเพื่ออะไรครับ
ค่ะก็ในส่วนนี้นะคะเราก็จะมีโครงการตรวจสอบสุขาภิบาลในแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งทางผู้บริหารก็มีความห่วงใยในสุขภาพของประชาชนเราก็จะลงมาตรวจสุขาภิบาลอาหารเพื่อที่จะคุ้มครองสุขภาพของประชาชนด้วยนะคะให้ประชาชนได้รับประทานอาหารที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็ประกอบกับช่วงเวลานี้เป็นในช่วงของฤดูร้อนด้วยนะคะซึ่งก็จะทำให้อาหารเนี่ยบูดเน่าเสียง่ายนะคะเราก็จะมาดูแลในในของเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยตรงนี้เพื่อที่จะ ลดการระบาดของโรคทางเดินอาหารและน้ำด้วยนะคะ
อืมครับจริงๆแล้วโครงการนี้นะครับนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมีหน่วยงานไหนบ้างครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกครับ
ค่ะในส่วนของภายในของเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของงานสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะของกองสาธารณสุขแล้วเราก็จะขอความร่วมมือกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขนะคะที่จะเข้ามาช่วยในการตรวจอาหารครั้งนี้นะคะ
ครับผม ในการตรวจนะครับนะแน่นอนนะครับจะต้องมีการตรวจก่อนหน้านี้ในสถานที่ต่างๆนะครับบ่อยไหมครับที่จะมีการลงพื้นที่แบบนี้
ค่ะเราก็จะตรวจ ปีหนึ่งสองครั้งนะคะทุกหกเดือนนะคะ
อืม
ก็จะมีการตรวจในพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือว่าที่คนนิยมไปจับจ่ายใช้สอยในการที่จะซื้อของ บริโภคตรงนี้เยอะๆนะคะก็อย่างเช่นตลาดหนองมนนะคะแล้วก็บริเวณชายหาดบางแสนของเรานะคะแล้วก็ตลาดนัดนะคะที่เราทำแล้วในวันนี้เราก็จะลงในพื้นที่ในส่วนของหน้ามหาวิทยาลัยบูรพานะคะซึ่งก็จะมีนักศึกษามา บริโภคอาหารจำนวนมากนะคะ
ครับผมอย่างนี้ครับเอ่อผลที่ได้จากการตรวจนะครับในแต่ละร้านที่เราอาจจะไปสุ่มตรวจนะครับนะพอได้ผลมาแล้วเนี่ยเอาไปทำในขั้นตอนไหนต่อครับ
อืมพอเราได้ผลมานะคะถ้าผลปรากฏว่าผ่านนะคะเราก็จะ แจ้งให้กับทางร้านทราบนะคะผ่านหรือไม่ผ่านเราก็จะต้องแจ้งนะคะถ้าไม่ผ่านเราก็จะมีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำกับเขาไปว่าคุณควรจะ มีการปรับปรุงสุขภาพอาหารอย่างไรนะคะให้ผ่านนะคะแล้วก็พอตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งผ่านเราก็จะแจ้งผลกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสนอทางผู้บริหารนะคะว่าเราได้มีการแก้ไขปรับปรุงแล้วนะคะ
อืมครับผมสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้แนะนำนะครับหรือฝากอะไรถึงนะครับกับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้บริโภคก็ดีครับ
ค่ะก็ขอฝากให้กับ ผู้บริโภคทุกท่านนะคะซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจจะเกิดการระบาดในเรื่องของอาหารเป็นพิษเยอะนะคะก็ให้ระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่นะคะงดที่จะรับประทานอาหารค้างคืนแล้วก็อาหารสุกๆดิบๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงท่านผู้ประกอบการทุกท่านด้วยนะคะในการที่จะเลือกซื้อวัตถุดิบแล้วก็ อาหารที่จะนำมาปรุงเนี่ยก็ขอให้สะอาดแล้วก็ทำล้างทำความสะอาดแล้วก็ปรุงให้สุกนะคะแล้วก็ให้นึกถึงความปลอดภัยของสุขภาพประชาชนด้วยนะคะ
ครับผมในส่วนของขั้นตอนต่างๆนะครับในการตรวจสอบนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้รับชมพร้อมๆกันนะครับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนักวิชาการนะครับด้านสุขาภิบาลในวันนี้ที่มาพูดคุยนะครับในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็เรื่องต่างๆนะครับของการตรวจสอบนะครับสารปนเปื้อนในอาหารในวันนี้ขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการนะครับที่วันนี้เขาจะโดนตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหารในร้านของเขากันดีกว่าไหมว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านหอยทอดผัดไทยสัมพันธ์ร้านเดิมนี่โปรโมทให้ด้วยนะครับนะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อสุพรรณคำชัยครับผม
อ่าเป็นเจ้าของร้านหอยทอดผัดไทยเลย
ครับผม
วันนี้รู้หรือเปล่าพี่ว่าเขาจะมีการมาตรวจสอบหาสารปนเปื้อนในอาหารและจะมีการมาตรวจที่ร้านของพี่ด้วย
รู้ครับผม
เตรียมตัวอย่างไรครับเตรียมอย่างไรหรือเปล่าครับ
ก็คือผมนี่เตรียมทุกวันอยู่แล้วนะครับคือเราเน้นเรื่องความสะอาดนะครับ
อือฮึ อื้อฮือ
ถูกหลักอนามัยนะครับคือเราก็มีการอบรมมาอยู่แล้วนะครับผม
อือฮึ อืม
คือไม่ใช่ว่าจะขายซี้ซั้วขายนะครับคือก็ขาย
ครับผม
คือใจเขาใจเราเหมือนกันนะครับ
อื
การค้าขายเราก็ต้องอย่างนี้อยู่ครับ
มอืม โอ้โฮ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าวันนี้รู้ตัวว่าทางเจ้าหน้าที่จะมาตรวจวันนี้ก็เลยสะอาดกว่าทุกวันไม่ใช่ใช่ไหมครับสะอาดแบบนี้ทุกๆวันอยู่แล้ว
ก็แบบนี้ทุกๆวันนะครับผม
อืม
ก็คือก็ทุกๆวันนะครับ คนกินเขาสะอาดเราก็ต้องสะอาดเหมือนคนที่มารับประทานที่ร้านเรานะครับผม
อืมเยี่ยมเลยครับ
ครับผม
มีความคิดเห็นอย่างไรครับกับโครงการดีๆแบบนี้ที่ทางด้านเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีการลงพื้นที่ในการตรวจหาสารปนเปื้อนนะครับเพื่อผู้ประกอบการด้วยเพื่อผู้บริโภคด้วย
ครับก็ก็ดีนะครับ ถ้าทำมีมีโครงการอย่างนี้ก็ดีนะครับ ผมว่ามันจะได้สบายใจทุกๆคนนะครับสบายใจเวลามารับประทานอาหารร้านอย่างโซนนี้ครับ
อือฮึ
จะได้สบายใจใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปไปคิดว่าจะมีสารปนเปื้อนมีอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
ก็จะได้สบายใจพาลูกพาหลานมารับประทานอาหารอย่างไอ
อร่อยและปลอดภัย
อร่อยและปลอดภัยนะครับ <laughs>
โอ้โฮ เยี่ยมเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับแหมถ้ามั่นใจในเรื่องของความสะอาดแบบนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
หอยทอดสองผัดไทยสองเลยครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
สวัสดี บางแสน
นี่ก็โฟม นั่นก็โฟม อ่ะ นั่นนะใช้กันเข้าไป โฟมอ่ะ นี่ก็ทิ้งมันเข้าไป โฟมอ่ะ อ่ะอ่ะดู ทิ้งไม่ลงอีก อ้าว นั่นใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ไม่ได้มีระเบียบเลย
ถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข และโครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน หยุดใช้โฟมตั้งแต่วันนี้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
ครับคุณผู้ชมครับหลายคนคงอยากจะทราบแล้วนะครับว่าการตรวจสอบนะครับหาสารปนเปื้อนในอาหารนั้นเขาทำกันอย่างไรนะครับแน่นอนครับวันนี้ในส่วนของเทศบาลเมืองแสนสุขลงพื้นที่นะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ต่างๆที่เรียกว่าได้รับมาตรฐานในการตรวจสอบหาสารปนเปื้อนครับตอนนี้ครับผมอยู่กับนักวิชาการนะครับสาธารณสุขชำนาญการครับผมสวัสดีครับ ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ชื่อศิวพรกรมขันนะคะ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขค่ะ
ครับผมวันนี้ครับในการที่จะลงพื้นที่แน่นอนครับเราจะต้องไปตามร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับในการที่จะไปตรวจหาสารปนเปื้อนเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ก็ ที่วันนี้นะคะเราออกมาตรวจกันนะคะ ก็จะตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหารนะคะ ที่ปรุงสุกแล้วก็ที่อาหารดิบด้วยนะคะ เราก็จะมีการตรวจหาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียในในอาหารนะคะ อันนี้ก็จะตรวจในภาชนะที่วางประกอบให้กับผู้ประกอบการนะคะ
อืม
เช่นจานชามช้อนนะคะ แล้วก็เขียงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมือผู้ประกอบการด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าส่วนมากเชื้อก็จะขึ้นในมือผู้ประกอบอาหารนะคะ อันเนี้ยถ้ามีเชื้ออยู่ในในในมือหรือในในภาชนะต่างๆเนี่ยก็จะเกิดเชื้อได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำสีม่วงนะคะอันนี้นะคะ
อืมอืมๆอันนี้คือตรวจ
อันนี้อัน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 นี้ที่จะตรวจพวกจานชามช้อนนะคะ
อ๋อ
อันเนี้ยเราจะเพาะเชื้อลงไป
อ๋อ
ก็จะมีไม้พันสำลีที่สะอาดปราศจากเชื้อโรคแล้วนะคะก็จะจุ่มแล้วก็ไปจุ่มในภาชนะที่จานชามอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็มาใส่ตรงนี้
อืม
เพาะเชื้อประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าผลขึ้นเป็นสีเหลืองก็แสดงว่าจานหรือภาชนะอันนั้นหรือมือผู้ประกอบการเจอเชื้อโคลิฟอร์ม
อืม อ๋อ
ซึ่งเทศบาลกับเราก็ร่วมมือกันที่ทำหนังสือแจ้งเตือนผู้ประกอบการนะคะ
ครับผม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรวจหาโคลิฟอร์มแบคทีเรียในน้ำค่ะ น้ำดื่มนะคะ
อืม
อันนี้เหมือนกันค่ะ
อืม
ถ้าเกิดขึ้นเชื้อก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันค่ะ ก็ใช้เวลาเพาะเชื้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุณหภูมิปกติที่ห้อง
อ๋อ ผมเข้าใจว่าตรวจแล้วจะทราบผลเลยต้องรอเพาะเชื้อก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
คือหลักๆวันนี้ก็คือจะตรวจในน้ำ
ในน้ำแล้วก็ในภาชนะ
ที่ ในภาชนะ
อ่า แล้วก็มือผู้ประกอบการ
อ๋อสองส่วน
นอกจากนั้นก็จะเก็บพวกตัวอย่างอาหารดิบนะคะ เช่นหมูผักอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ไป ไปตรวจหาสารปนเปื้อน เช่น สารฟอกขาว เอ่อ ฟอร์มาลีน บอแรก สารกันราค่ะ อีกสี่ชนิดนะคะ
อืม
ซึ่งจะกลับไปตรวจที่สำนักงานนะคะ
อื สังเกตว่าจากที่ได้ฟังพี่พูดนะครับว่ามีสารปนเปื้อนที่อาจจะอยู่ในอาหาร
ค่ะ
อาจจะอยู่ในภาชนะนะครับรวมถึงผู้ประกอบการเองเนี่ยมีหลายตัวมากๆเลย
ค่ะใช่
พวกนี้ครับถ้าเกิดว่าไม่มีการตรวจนะครับแล้วก็ปล่อยปละละเลยนะครับจนกระทั่งผู้บริโภคเนี่ยได้รับสารเหล่านี้เข้าไปนะครับนะจะเกิดผลเสียอะไรบ้างครับ
เออเราไปซื้ออาหารที่ปรุงไม่สะอาดหรือว่ามีสกปรกมีเชื้ออยู่นะคะกลับไปก็จะรู้สึกท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะอันเนี้ย
ครับผม อืม อืม อืมยิ่งช่วงในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ด้วย
ช่วงหน้าร้อนตรงนี้ด้วยใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ไม่มีชุดตรวจแบบนี้ครับแล้วผมไปรับประทานอาหารนะครับบริเวณที่นี่ก็ดีหรือที่อื่นก็ดีสังเกตได้ไหมครับว่าเฮ้ยอาหารประเภทนี้มันไม่สะอาดนะมันจะมีเชื้อพวกนี้นะ
ก็ ถ้าจะเลือกซื้ออาหารหรือว่าบริโภคนะคะก็จะดูผู้ประกอบการก่อนนะคะว่าเป็นยังไงแต่งตัวสะอาดถูกต้องหรือเปล่าเล็บมือเป็นยังไงมีขี้เล็บหรือเปล่านะคะแล้วก็การจัดเรียงอุปกรณ์ต่างๆที่ที่มาประกอบอาหารให้เราอะมีความสะอาดหรือเปล่านอกจากนั้นก็จะดูว่า
อืม อืมๆๆ อืม
อาหารดิบที่เขามาปรุงให้เรามีสีเขียวมาเช่นเนื้อหมูมีสีเขียวหรือเปล่าหรือผักว่าเหลืองเกินไปอะไรอย่างเงี้ยให้เราสังเกตตรงนั้นเป็นขั้นต้นก่อนนะคะ
อืม ครับ ก็เป็นการสังเกตขั้นต้นด้วยตัวเอง นะครับนะง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้ชุดพวกนี้นะครับนะเอาไปตรวจที่บ้านหรือว่าตามร้านอาหารที่ผมไปรับประทานเนี่ยสามารถเอาไปตรวจเองได้ไหมครับ
ก็ไปขอได้ที่รพสตแสนสุขหรือเทศบาลเมืองแสนสุขได้นะคะแล้วก็จะมีสนับสนุนให้ค่ะ
อืม อืม อ๋อ
เพราะนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถที่จะไปตรวจเองได้นะคะ
อืม อืมๆๆดีเลยนะครับในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้อาหารบูดง่ายเสียง่ายนะครับบางทีเราก็สังเกตด้วยตาไม่รู้อะนะครับนะว่ามันมีเชื้อต่างๆหรือเปล่านะครับก็ไปขอนะครับชุดตรวจแบบนี้ได้ที่เทศบาลเมืองแสนสุขหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรนิดนึงนะครับกับ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุข
ท่านผู้ชมที่ชมรายการสวัสดีบางแสนอยู่หรือว่าท่านผู้บริโภคนะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในเรื่องของสารปนเปื้อนในอาหารครับ
ก็อยากจะให้ฝากนะคะว่าในการเลือกเอ่อร้านอาหารที่จะซื้อมาบริโภคเองก็ให้ดูความสะอาดของผู้ประกอบการแล้วก็ของภาชนะต่างๆด้วยนะคะอย่างน้อยๆคือสำคัญก็ถ้าให้ปราศจากโรคติดต่อก็คือกินร้อนช้อนกลางนะคะล้างมือนะคะก็จะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายค่ะ
อืม ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมก็คงจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าขั้นตอนในการตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหารนั้นทำอย่างไรแล้วก็สามารถนะครับทำได้เองด้วยนะครับนะสำหรับตอนนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนักวิชาการนะครับสาธารณสุขชำนาญการในวันนี้ที่มาแนะนำสิ่งดีๆนะครับขั้นตอนดีๆในการตรวจหาสารปนเปื้อนขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ในวันนี้ที่ลงพื้นที่ในการตรวจสอบหาสารปนเปื้อนในอาหารบริเวณร้านค้าร้านอาหารหน้ามหาวิทยาลัยบูรพาเขาจะมีขั้นตอนและภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันตามแม็กกี้ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ทุกจะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคี
มานะครับคุณผู้ชมครับลักษณะเหมือนกับว่าจะเป็นการขัดจังหวะในการรับประทานอาหารมากนะครับนะคือยังไงผมก็อยากจะพูดคุยนะครับกับผู้บริโภคในวันนี้ครับที่มาซื้ออาหารมารับประทานอาหารบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยบูรพานะครับตอนนี้นี่ครับนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับกำลังเต็มปากเต็มคำเลยครับสวัสดีครับพี่ๆครับ ขอโทษด้วยนะครับขอเวลานิดนึงครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
พี่อ้อยพี่อ้อยปกติแล้วเป็นคนพื้นที่อยู่บริเวณนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่อะค่ะ เป็นคนจังหวัดสงขลาค่ะ
อืม อือฮึอือฮึแล้วมาทำอะไรแถวนี้ครับ
มาเรียนช่วง summer อะค่ะ เรียนปริญญาโทอยู่
อืม อือฮึอือฮึโอเคงั้นก็แปลว่าต้องมีโอกาสหลายครั้งแหละนะครับนะที่มารับประทานอาหารบริเวณตรงนี้
อ่าใช่ค่ะ
นะครับนะทำไมครับถึงเลือกรับประทานอาหารบริเวณตรงนี้ครับ
มันสะดวกอะค่ะออกมาจากหน้ามอมันก็มีอะไรเยอะแยะให้เลือก
อือฮึ อือฮึอือ
ทานนะคะ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องสุขลักษณะเรื่องของความสะอาดร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้มองเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้มองลึกขนาดนั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้แบบดูเยอะขนาดนั้นนะคะก็คือ
อือฮึๆๆ อือฮึแต่โดยรวมแล้ว
โดยรวมแล้วก็โอเคอะค่ะ อยู่ในระดับหนึ่งอะค่ะความสะอาด
อืม อือฮึๆวันนี้ครับ เป็นประจวบเหมาะมากเลยนะครับนะเพราะว่าทางเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับได้ส่งทีมงานนะครับลงมาตรวจสอบนะครับสารปนเปื้อนนะครับในอาหารของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณตรงนี้คิดยังไงบ้างครับกับโครงการแบบนี้ครับของทางด้านเทศบาลเมืองแสนสุขครับ
เป็นโครงการที่ดีอะค่ะ เพราะว่าผู้บริโภคทุกวันเนี้ยค่ะ คือบริโภคโดยที่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนอะค่ะเพราะฉะนั้นโครงการนี้มันก็จะเป็นโครงการที่ช่วยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถทราบได้ว่า
อืม อืมอือๆ อืม
สิ่งที่เขาบริโภคอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีความปลอดภัยกับอ่าสุขภาพของตัวเองมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อืมอืมถ้าเกิดว่าอยากจะให้พี่ฝากอะไรนะครับกับทางด้านเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับในเรื่องของการใส่ใจนะครับการดูแลในเรื่องของความสะอาดของผู้บริโภคแบบนี้นะครับนะอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากให้ลงมาตรวจสอบ เหมือนกับประมาณว่าหกเดือนสักครั้งหนึ่งหรือว่า
อืม
เอ่อปีหนึ่งมันจะได้สองครั้งหรือว่าสามเดือนครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ
บางทีผู้ค้าเนี่ยเขาก็เหมือนกับ
ปล่อยปละละเลยไป
ไม่อ่าใช่ค่ะ
อือฮึๆๆๆ
เอ่อไม่ได้เห็นความสำคัญของคนที่เขาซื้อบริโภคอะค่ะ
อืม อืมอือๆๆๆก็เรียกว่าอยากจะให้ทางเทศบาลเนี่ยลงมาบ่อยๆเพื่อความสบายใจของผู้บริโภคนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติของพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่พูดคุยกับเรานะครับรายการสวัสดีบางแสนขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญรับประทานต่อเลยครับ <chuckles> ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาติดตามข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเราเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงหน้าติดตามรับชมกันครับ
สวัสดีบางแสน
อ๋อ มันสกปรกครับเออส่งกลิ่นเหม็นด้วยครับทำให้เที่ยวไม่ค่อยสนุก
ก็ทำให้บรรยากาศแถวนี้นะครับดูสกปรกก็จะทำให้นักท่องเที่ยวนี้ไม่ค่อยมาเที่ยวครับ
ก็คือมันจะสกปรกอะค่ะ แล้วก็ไม่น่าท่องเที่ยว ดูรกหูรกตา
ก็จะทำให้บางแสนไม่สะอาดนะคะ สกปรกก็จะมีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทิ้งเจอจับปรับแน่นอน มาช่วยกันทำเมืองแสนสุขของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับด้วยการปราศจากการทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขเตรียมใช้ระบบ คอลเซ็นเตอร์ แจ้งเหตุฉุกเฉินติดตั้งตามบ้านเรือนผู้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โดยใช้สัญญาณโทรศัพท์บ้านแจ้งเหตุ นางประภาพันธ์วงศ์นาคเพชร ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแสนสุข ออกมากล่าวถึงโครงการเทคโนโลยีเพื่อชีวิตแสนสุข เทศบาลเมืองแสนสุข ที่จะทำการติดตั้งอุปกรณ์แจ้งเหตุฉุกเฉินภายในบ้านเรือนของผู้ที่พิการ ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมมือกับ เน็กเทค หรือศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ที โอ ที และมหาวิทยาลัยบูรพาในการพัฒนาเทคโนโลยีระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน หรือ ที โอ ที Help Call Center ซึ่งจะใช้สัญญาณโทรศัพท์บ้านเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เมื่อผู้ประสบเหตุเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน ก็สามารถส่งสัญญาณผ่านโทรศัพท์มายังศูนย์ call center ได้ทันที ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ทำการติดตั้งสัญญาณเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตสำหรับผู้ที่พิการหรือผู้สูงอายุมากแล้ว ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ส่วนเทคโนโลยีดังกล่าวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการแจ้งเหตุฉุกเฉินได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเทศบาลเมืองแสนสุขได้เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมติดตั้งระบบดังกล่าวจำนวน สองร้อย ราย เป็นโครงการนำร่องโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อีกไม่กี่วันก็จะถึงช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ของเด็กๆกันแล้ว นายอาทิตย์สังวรรณะ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุข ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขว่า ในขณะนี้ศูนย์มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ในการจะเปิดภาคเรียนในปีการศึกษาใหม่แล้ว โดยปีนี้ทางศูนย์รับเด็กเล็กให้เข้ามาอยู่ในความดูแลของศูนย์เต็มจำนวนที่กำหนดไว้แล้ว นอกจากนี้ยังได้เพิ่มศักยภาพของคุณครูผู้ดูแล ด้วยการจัดส่งไปอบรมประสิทธิภาพมาตลอด ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอน ทางศูนย์ได้เพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนให้กับเด็กๆ และทั้งนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจะทำการปฐมนิเทศผู้ปกครองในวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม และจะทำการเปิดภาคเรียนใหม่ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขได้เปิดรับเด็กเล็กตั้งแต่อายุประมาณ สอง ขวบ จนถึงอายุประมาณ ห้า ขวบ เฉพาะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขเข้ามาศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการดีๆครับของทางด้านเทศบาลเมืองแสนสุขครับที่เล็งเห็นในเรื่องของสุขอนามัยของผู้บริโภคครับผมโครงการดีๆแบบนี้ยังคงมีอย่างต่อเนื่องครับสามารถติดตามรับชมได้ครับในรายการสวัสดีบางแสนของเราครับวันนี้ครับอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วหมดเวลาแล้วครับผมแต่อย่าลืมครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องที่อยากจะร้องทุกข์มีเรื่องที่อยากจะร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ สามารถครับแจ้งผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้ครับช่องทางแรกครับนั่นก็คือส่งข้อความนะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ ที บี ครับเว้นวรรคตามด้วยข้อความครับแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับรวมถึงสายด่วนเทศบาลเมืองแสนสุขด้วยครับ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง ครับและอย่าลืมครับยังมีอีกหนึ่งช่องทางด้วยนั่นก็คือสามารถกรอกข้อความนะครับที่อยากจะร้องทุกข์อยากจะร้องเรียนนะครับทางด้านหลังหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวครับแล้วส่งมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขครับวันนี้ครับผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดกับรายการสวัสดีบางแสนหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล